สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะก็พาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ในเรือแล้วนะคะคุณผู้ชม เรือลำใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวทาเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศอยู่ในเรือนะคุณผู้ชม เรือลำใหญ่ๆค่ะ Good afternoon to everyone. Good afternoon and good morning to everyone. So now we arrive in on the boat to go into our journey now. Please subscribe and กดแชร์ด้วยนะคะ
Nous vous informons que la mer devrait être
นี่ก็อยู่ในเรือนะคะคุณผู้ชม
agitée. Néanmoins, nous vous demandons de bien vouloir être extrêmement prudent
เรือลำเบ้อเร่อเลย
au passage des portes donnant accès aux ponts extérieurs et de vous déplacer avec précaution. Nous souhaitons une agréable traversée et nous vous prions d'écouter très attentivement le message de sécurité qui va suivre. Merci.
ฉันอยู่ในเรือนะเนี่ย
Ladies and gentlemen, the captain, the officers and the crew welcome you on board the Seven Sisters traveling to Dieppe. The vessel is now ready to sail and shall be shortly leaving the port. We would like to inform you that the sea shall be slight during the crossing. However, anybody venturing onto
ข้างบนก็เป็นดาดฟ้าอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็คนเขาก็เอามีเก้าอี้นั่งข้างบนนะคะคุณผู้ชม ส่วนนี้ก็เป็นหน้าต่าง
Ladies and gentlemen, your attention please.
หน้าต่าง เป็นคาเฟ่
This is an important safety announcement.
ดิฉันไปทาน อาหารเช้ามาเมื่อกี้นี่ค่ะ
In the event of an emergency, an alarm signal consisting of seven or more short blasts, followed by one long blast, will be sounded on the ship's whistle and the alarm bells. On hearing the signal,
เรือใกล้ออกแล้ว นะคะ
dress warmly and proceed in an orderly fashion to your nearest assembly station by following the signs. If you are already in the vicinity of an assembly station, passengers should await further instructions from the crew.
So we เรือก็เริ่มออกแล้วนะคะคุณผู้ชม Let's go Let's go ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขารีไซเคิลนะ รีไซเคิลที่เกี่ยวกับเรือเรือ เป็นที่ทำงานเกี่ยวกับพวกรีไซเคิลอะไรต่างๆนะคะคุณผู้ชม นี่เรือออกแล้วนะเนี่ย เรือลำใหญ่มากจนแบบเราไม่สามารถที่จะ รู้สึกตัวได้เลยว่าเรือออกแล้วนะเนี่ย เนี่ยเรือกำลังวิ่งอยู่นะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางจาก ประเทศอังกฤษไปถึงที่เป้าหมายของ พวกเราก็คือประมาณ สี่ชั่วโมง คิดว่าประมาณสี่ชั่วโมงนะ ส่วนนี้ก็เป็นในเรือนะคะ Inside the boat มี Duty Free เขาก็มี Duty Free ด้วยนะคุณผู้ชม ขายพวกน้ำหอม ก็เหมือนกับที่ airport เนาะ Duty Free After Shave Watch Sweet and perfume Daisy สำหรับสาวๆนะคุณผู้ชม มีน้ำหงน้ำหอม L'Oreal มีเกมให้เด็กเล่นด้วย ก็มีโต๊ะเกม Playground area playing. This is for the children.
ด้านโน้นก็จะเป็น เอ่อ ที่เขานั่งดื่มเป็นคาเฟ่ค่ะ เก้าอี้ที่คาเฟ่ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ชื่อเรือต่างๆนะคะ ชื่อเรือ นี่จะเป็น reception จะเป็น reception นะคะ คู่ อันนี้น่าจะเป็น Food and Drink ตรงที่เขาเอาให้คนพักผ่อนนะคะ เป็นห้อง เป็นห้องเงียบๆค่ะ ห้องนอน เป็นที่พักนะคะ เป็นที่พักค่ะ เขาบอกว่า เขาเขียนไว้ว่า ห้ามส่งเสียงดัง Please keep and silent ก็คือห้ามส่งเสียงดัง ตรงห้องพักผ่อนของคนค่ะ ของ เอ่อ ลูกค้านะคะ Merci beaucoup.
Mm. Good, I'm pleased to get it out of the way.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Um.
ตอนนี้ก็มาถึงประเทศฝรั่งเศสแล้วนะคะคุณผู้ชม กำลังเดินทางไปยังที่พักนะคะ ขับรถอยู่ฝั่งขวามือ ที่จริงน่ะถ้าถ้าเป็นอังกฤษอ่ะเราจะขับรถฝั่งนั้นใช่ไหมเลนนั้นใช่ไหม อันนี้เราต้องอยู่ฝั่งขวามือ ก็เลยทำให้เรางงๆหน่อยนะคะ